สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่อง Pentacles Star นะคะ ก็ยังคงอยู่ในโหมดของดาวพุธเดินถอยหลังนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันที่ 28 ดาวพุธก็จะเดินหน้าแล้วนะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นอะไรที่ช้าอะไรที่ดีเลย์นะคะ ที่คาดหวังไม่ได้นะคะ ก็จะโล่งโปร่งสบายมากขึ้นนะคะ ในทุกๆราศีเลยนะคะ วันนี้นะคะเรามาอัปเดตคลิปชาวราศีสิงห์คนโสดกันดีกว่านะคะ ในช่วงกันยายนนี้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับพวกคุณบ้างนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาและเดือนกันยาที่จะถึงนี้นะคะ เมื่อดาวพุธเดินหน้าแล้ว จะมี สิ่งใดๆเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์คนโสดบ้างคะ ไหนมาดูกันซิ ว่า ราศีสิงห์คนโสดนะคะ คุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ The Moon อ้าว คุณมีความกังวลใจอะไรอยู่คะ ราศีสิงห์ อาจจะมีการคิดมากนะคะเนี่ย 5 ดาบ นะคะ รู้สึกว่าคิดไม่ตกในเรื่องใดๆความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ คุณรู้สึกว่า คุณแบบสับสนนะคะ ในตัวเองไม่รู้จะเอายังไงนะคะ แต่ตอนนี้ผู้อ่านคิดว่าคุณเป็น The Strength นะคะ คุณค่อนข้างรู้แล้วว่าคุณต้องการอะไร ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยดีลกับใครนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกคาดเดาไม่ได้ และไม่มีความชัดเจนกับคุณนะคะ แต่ว่าณเวลาอันใกล้ผู้อ่านเชื่อเหลือเกินว่าชาวราศีสิงห์คุณจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ กับใครบางคนนะคะ หรืออาจกำลังเริ่มคุย กันก็ได้นะคะ แต่ผู้อ่านคิดว่าน่าจะเป็นพลังงานใหม่ที่เข้ามามากกว่านะคะ เป็นเด็กกว่าคุณนะคะ เขาอาจจะมีอายุที่ น้อยกว่าคุณนะคะ เป็น Page of Cup นะคะ หรือว่าเป็นชาวธาตุน้ำได้นะคะ มีความ วัยวุฒิคุณวุฒิอ่อนกว่าคุณนั่นเองนะคะ แล้วเขาอาจจะเข้ามานะคะ แสดงความรักความชอบคุณนะคะ อาจจะจีบคุณอย่างเปิดเผยเลยก็ได้นะ คนคนนี้คุณอาจจะมีการเริ่มต้นคุยกับเขา หรือเพิ่งเริ่มต้นคุย หรือเขากำลังจะเข้ามาในเร็วนี้นะคะ เขามีความเป็นพลังงานธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีน และมีความอายุน้อยกว่าคุณแล้ว เป็นชาวต่างชาติได้นะคะ The World หรือเป็นคนไทยก็ได้ แต่อยู่ไกลจากคุณนะคะ แล้วก็อยู่บนคนละพื้นที่นะคะ The World นี่คืออยู่บนคนละพื้นที่ แล้วก็มีความไกล มีการต้องเดินทาง คุณและเขาอาจจะได้เดินทางมาเจอกัน ถ้าเขาเป็นคนต่างชาตินะคะ พลังงานของคนคนนี้นะคะ น่าจะเข้ามา จากการเดินทางเขาอาจจะมา holiday ที่เมืองไทยนะคะแล้วได้เจอกับชาวราศีสิงห์ที่นี่ หรือราศีสิงห์มีการเดินทางไกลเดินทางใกล้นะคะ แม้กระทั่งการไปทำงาน คุณก็มีสิทธิ์ที่จะเจอเขาได้เช่นกัน คนคนนี้ พลังงานของเขาเป็นพลังงานที่อบอุ่น ถ้าเขาเข้ามาแล้วคุณจะรู้สึกว่าจิตใจพองโต จิตใจอบอุ่นแบบ fulfill มากขึ้นเมื่อได้คุยกับเขา ถ้าเขามาทางโลกออนไลน์ คุณก็จะรู้สึกว่าแค่ได้คุยครั้งแรก คุณรู้สึกว่าเขาทำให้จิตใจของคุณรู้สึกว่า รู้สึกดีนะคะ ถ้าเป็นพลังงานใหม่คนนี้นะ เขาทำให้คุณรู้สึกมีความอบอุ่นมากขึ้น เขาอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์เหมือนคุณก็ได้นะคะ มีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูง และมีความอายุน้อยกว่าคุณนะคะ หรืออายุไล่เลี่ยกันก็ได้ แต่ว่าพลังงานของเขาอะเข้ามาแล้วเขาจะทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ จากที่คุณแบบโสดมานาน สมมุติคนที่โสดมานานนะคะ คุณอาจจะรู้สึกแบบเศร้า รู้สึกเหงา รู้สึก lonely มาระยะหนึ่ง แต่พอเขาเข้ามาเขาจะทำให้ชีวิตของคุณน่ะเปลี่ยนไปสิ้นเชิง จะทำให้คุณรู้สึก fall in love นะคะ หัวใจสีชมพูอีกครั้งหนึ่ง รู้สึกว่า สามารถจะฝากชีวิตนะคะ ไปได้ยาวๆกับคนคนนี้นะคะ เพราะว่า The World หมายความว่าเขาคนนี้ก็มีความพร้อมนะคะ ที่จะ take care ให้ความรักความเอาใจใส่คุณเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานของ The World นะคะ เป็นชาวต่างชาติค่อนข้างจะมากเลยนะคะ แล้วมาจากทางโลกออนไลน์ได้ อย่างที่บอกมาจากการเดินทางได้ที่ทำให้คุณทั้งคู่ได้เจอกันนะคะ อะไรก่อนหน้านี้ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจนะคะ ชาวราศีสิงห์ให้ปลดปล่อย negative ทิ้งไป เพราะคุณกำลังจะได้เจอสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่านะคะ ผู้อ่านเชื่อเหลือเกินว่าพลังงานของเขาน่าจะเข้ามาหลังจากนี้ 1 เดือนบวกๆนะคะ ลองสังเกต แต่ถ้าคนที่มีคนคุยอยู่แล้วที่เพิ่งเริ่มคุยนะคะ ก็จะเป็นพลังงานตามนี้ คือคุณกับเขาจะรู้สึกว่าอบอุ่นที่ได้คุยกัน รู้สึกว่าเขาเข้ามาแล้วทำให้จิตใจของคุณนะแฮปปี้ รู้สึกว่ามีความอบอุ่นในหัวใจว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ ก็ต้องลองดูว่ามีใครเข้ามาแล้วมีลักษณะเป็นแบบนี้ไหมนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ คราวนี้มาดูไพ่ Ask Angel กันดีกว่า ว่ามีอะไรอยากจะบอกกับราศีสิงห์คนโสดในช่วงกันยานี้ไหมคะว่าราศีสิงห์คนโสดนั้น จะพบ พลังงานคนรักแบบไหนและมีคำแนะนำอะไรให้กับราศีสิงห์มั่งคะ Compromise ให้คุณประนีประนอมนะคะ ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าอะไรอะคะ คือเหมือนกับ compromise กับความรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ กับคนใหม่ของคุณ พลังงานใหม่ที่จะเข้ามาขอให้คุณนะคะ ใจเย็นๆนะคะ พูดคุยให้เรียนรู้ ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ คนเราก็ไม่มีอะไร perfect นะคะ ก่อนหน้านี้คุณเคยเจอ negative ยังไงนะคะ คุณก็พยายามแบบขอสิ่งใหม่อยู่แล้วเนาะ ผู้อ่านเชื่อว่าผู้อ่าน ทุกท่านอะ ปฏิญาณคือขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เจอความรักที่ดีความรักที่ใช่ใดๆเลยก็แล้วแต่เมื่อคุณเจอแล้วได้คุยกับคนที่คุณรู้สึกว่าใช่ ไพ่ Archangel อยากจะบอกว่าให้คุณนะ compromise ให้มากๆนะคะ ประมาณว่าให้เรียนรู้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ เดี๋ยวขออีกใบหนึ่งสิคะ Ask your angel นะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าไว้นะคะ คืออะไรที่คุณขอ ขอให้คุณเชื่อนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะจะนำพาความรักที่อบอุ่นมั่นคงมาให้คุณนะคะ คุณอยากได้ความรักแบบไหน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะอวยพรให้คุณได้ความรักแบบนั้นนะคะ The World เข้ามาผู้อ่านเชื่อเหลือเกินว่าคุณจะเจอความรักที่คุณต้องการนะคะ เร็วๆนี้นะคะ ถ้าคุณโสดมานานนะคะ ขอให้มีความเชื่อเข้าไว้นะคะ เพราะว่า ไพ่นางฟ้ามาบอกว่าให้คุณอะเหมือน เชื่ออยู่แล้วก็ให้ยิ่งเชื่อต่อไปให้ manifest ให้ pray ให้ขอ ทุกๆวันให้มีพลังงานบวกๆให้รู้จักเรียนรู้นะคะ อะไรที่เป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้เบื้องหลังนะคะ เก็บเอาแต่สิ่งที่ดีเพื่อที่คุณจะได้ความรักครั้งใหม่ที่ดียิ่งขึ้นนะคะ ก็ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้สำหรับราศีสิงห์คนโสดนะคะ ขอให้คุณเจอคนที่ใช่ความรักที่ใช่นะคะ อันนี้ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะ อยากดูส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้ผู้อ่านยินดีนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังโดยเร็วนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย